สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาอัปเดตนะครับอรดีแบนแอนอรดีค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ วันที่หกธันวาซอแอนไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ประเพณี สำหรับงานศาลเจ้านะครับที่ลาดยาวนะครับ ตลาดคลองถมลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์บอกเลยว่า <laughs> สนุกสนานเต็มที่อยู่แล้วนะครับ มาเป็นประจำอยู่แล้วที่นครสวรรค์แล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงนะครับที่กำลังเป็นกระแสอีกหนึ่งเพลงของซอแอนนะครับที่หยิบมา cover นะครับของ จินตลานะครับ บอกเลยว่ากำลังมาแรงเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปฟังนะครับว่าเป็นเพลงอะไร
ผลงานเพลงที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ สมน้ำหน้าตัวเอง บ่าวเบิร์นผู้สาวผู้หาย เบาน้ำอายอายบ่มอง ทุกเพิ่นว่าบ่ดีมีจังเอิญพี่น้องเขาบ่บอกน้องแสนเซ็ง สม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 น้ำหน้า อยากเป็นบ้าของเอง ฮักอีหลีอลอน้องคิดมาแต่เขาเล็ตอนหาบ่าวบ่แก่ คนจนแท้ผู้มีเงินถักน้ำตายังบ่อยู่คนจนแท้ผู้มีเงินถักน้ำตายังบ่อยู่เศร้าใจอีนางก็สู้เจ็บสับบ่สนเจ็บมากล้นหนักดวงสนในเจ็บปานใดก็สิทนได้ เขามีป้ายสีแดงขับเสือเลยดีก็คนตามบอกพี่หง เกิดมาจนทนเอาน้อง น้ำตาย้อยอายบ่สน โอ้คนจนอย่างน้องใครจะมองจริงใจงอเท่าไร เกลียดเรา สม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 น้ำหน้า ไรคุณค่าจริงนอเรา แรกรักเคยเอาใจพ่อคนใหม่เลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนวงน้อยก็ยังเอาพื้นไปยื่นเขาใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาพื้นไปยื่นเขาใส่นิ้วใสๆยาวๆใส่รวยหมอแพ้ใส่แหวนค่ะมองแม่นะฮักกันก็ได้คนที่เบิกเงินในบัญชีอายก็มีความหมายกว่านางนอง ของนางน้อง เออเออเออ ละนา ช่วงแรกกับผลงานเพลงหมอ วันกันก่อนนะคะ ตามองตาพาอุราไว้วัน ตามองกันทำให้ฉันละเมอจ้องตากันทำให้ฉันรักเธอไม่รู้แล้วว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันผวาสบตาฉันจึงมอง เหมือนดังตานั้นมีความประสงค์บอกให้จำนงว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า ทุกเวลาอยากสบตาเขาจัง มองที่ไรเหมือนดังโดนจับยันเหมือนโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาสนายรู้ว่าอายสบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักทายในหัวใจฝัน ตามองไปทางอุราวันชื่นไม่อาจฝืนถูกรัก เชื่อเชื่อนยิ่งนานวันรักก็ยังมาเตือนนับวันนับเดือนรักก็ยิ่งเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสุสานของหัวใจ สบตากันที่นับวันมารักไป มันร้อนร้อนแทบจะทนไม่ไหวสบตาที่ไรหัวใจวุ่นวายมาเอมาค่ะเรียกว่าหากันแน่เอ้ามาเอมาค่ะเรียกว่าหากันแน่ความมองเห็นแค่แค่ไหนเลเลียงตา เดือนแจ่มฟ้ายังมีเมฆมาบังภาษาดังตาคงสิบอกมีแล้วเตือน เลือนลางใดแค่เอาใจออกห่างปล่อยให้ตาน้องข้างบ่มาจอบเบิ่งแยงเห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจไปเพื่อมองสาวใดบ่อายตาหนอ เคยมองจ้องกันทุกเมื่อแต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะเมินเขามองผ่านทำให้เราเคลิดเพลินไม่พบประเชิญจากสายตาจริงใจเอ้าเพิ่งรู้ดีว่าสายตาพี่มีค่ามองแล้วบางอาจเหมือนเพชรฆาตรักไป น้ำตาร่วงจากดวงตาหยดไหลทำไมทำไมจึงฆ่ากันด้วยตาเอ้าอยากเอาเข็มทิ่มตาให้บอกจะได้ไม่สอดส่องเหมือนเป็นมา มอดสนิทอย่าไปคิดมุสาเอาเข็มเย็บตาให้ติดกันทันใด ใจตายด่าตาพิการสองหน่วยป้าใจตายด่าตาพิการสองหน่วยเดี๋ยวไปใส่อีกด้วยบ่เห็นแม่มือทางแรมเอาให้แค่ตาพิฆาตทั้งสองบ่ให้มองสาวใดจังสิสมใจน้องเออ ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า โสดเฉพาะคืนนี้ เชื่อเลย